เอาหนึ่งล้านบาทนะครับที่แปลงนี้ต่อลงมาให้แล้วนะครับนี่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 ลดมาให้เลยนะครับตอนแรกขายแพงกว่านี้ผมมาต่อเลยนะไม่เชื่อไม่ใช่คอนเทนต์นะครับมาลดพี่เขาให้พี่ตาอ่านี่นี่นี่ติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยหน้ากว้างอ่ะหกสิบเจ็ดสิบเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโคตรขู่อ่ะเขาเรียกนะโคตรถูกโคตรคุ้มเห็นน้ำอย่างนี้นะน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะแถวเนี้ยขึ้นชื่อว่าแถวนี้เขาเขาเรียกว่าเอ๊ะแถวนี้ท่วมหรือเปล่าแต่ของเราไม่ท่วมแล้วกันอ่ะอยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยเดี๋ยวพามาชมครับตามมา พร้อมได้ทำไปพร้อมกันเลยนะครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่ตาอ่าข้างหลังนี่นี่วันนี้บอกก่อนนะต่อราคามาให้หนึ่งล้านบาทอ่าตอนแรกพี่เขาขายแพงกว่านี้วันนี้มาเลยมากดราคาต่อราคาอย่างนี้เลยเพื่อให้พี่เขาขายง่ายเพื่อให้คนซื้อคุ้มค่านะครับอ่าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยนะครับข้างหลังมีบ่อน้ำด้วยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยผมบอกเลยวันนี้ผมอยู่ที่บางปะมาบางปะมาสุพรรณบุรีบางปะมาเนี่ยบางคนก็บอกน้ำท่วมแต่ตรงนี้ไม่ท่วมส่วนใหญ่ที่มันจะท่วมเนี่ยมันจะติดกับถนนเขาเรียกแม่น้ำนะที่ราบลุ่มนะแต่ตรงนี้สูงรอบแถวนี้เขามีเขาเรียกว่าเลี้ยงปลากันนะบางทีมองไปในกล้องเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าบ่อนงบ่อน้ำเยอะแยะแต่มีหมดไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวดูคราบน้ำได้เลยมาคุยกับเจ้าของตัวเป็นๆตัวจริงๆกันเลยนะครับนะนี่เห็นไหมเขาเลี้ยงปลากันที่พี่ตาเขาอยู่ตรงนี้นี่ท่านผู้ชมอ่าน้ำพร้อมไฟพร้อมขายบ้านพร้อมที่ดินตรงนี้นะท่านผู้ชมอย่ามองบ้านบ้านมันอายุหลายปีแล้วให้มองทำเลโคตรเป็นทำเลทองเลยนะครับอ่าคุ้มอ่ะง่ายๆอ่ะขายของได้อยู่ดีไม่ไกลกรุงเทพมากแล้วก็ที่เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่สบายเพราะข้างหลังนี่มีบ่อน้ำอยู่ในที่เราด้วยข้อดีนี่มีเป็นพันข้อแต่ข้อเสียก็มีนะอยู่ที่คนมองข้อเสียเนี่ยผมมองว่ามันมีบ่อน้ำในที่แต่บางคนเขาชอบอ่าท่านผู้ชมบางคนเขาชอบแปดร้อยกว่าคนแล้วเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รัวๆหน่อยละกันนี่ตรงเข้าไปนี่มีบ่อน้ำมันด้วยนะแต่ยังไงเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของโดยตรงเกริ่นไว้ก่อนนะผมต่อรองพี่เข้ามาให้หนึ่งล้านบาทลงมานะไม่ใช่ราคาขายนะจะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของตัวจริงเลยพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่อันนี้พี่ตะหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เจ้าของตัวเป็นๆเลย
ครับผม
เจ้าของจริงๆเลย
ครับ
พี่ที่พี่นี่เขาอยู่เขาเรียกว่าตำบลอะไรนะ
ตำบลวังน้ำเย็นครับ
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภออะไรพี่
บางปลาม้า
สุพรรณบุรี
ใช่ครับ
ไกลกรุงเทพไหมครับ
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลกรุงเทพด้วยอ่าสักกี่โลพี่ไม่ร้อยโลไม่ถึงมั้ง
น่าจะ น่าจะประมาณร้อยโล
เกือบกึ อ่านี่พี่ตาผมถามก่อนที่พี่นี่กี่ไร่เนี่ย
ห้าไร่ครับผม
ห้าไร่ท่านผู้ชมติดถนนอย่างนี้เลยนะโอ้พี่ถามพี่ตานิดนึงผมมองไปทางไหนเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าบ่อน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ของเรานี่น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยท่วม
ไม่เคย
พี่มาซื้อแปลงนี้บ้านหลังนี้ข้างหลังพี่เนี่ยเนี่ยที่อยู่ในกล้องเนี่ย
ครับ
พี่พี่ตามาซื้อไว้กี่ปี
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ปีอะไรพี่มาซื้อไว้
ประมาณปีสาม สามแปด
สองแปดสามแปด
สามแปด
อ่าสามสิบสี่สิบปีนี่แหละ
ครับ
ทำไมถึงขายพี่
พอดีผมจะไปทำกิจการกับแฟนที่ ใต้ครับ
ภาคใต้เหรอพี่
ครับผม
อ่าก็เลยมีความจำเป็นต้องขาย
ครับ
อ่ะพี่ตานิดนึงเส้นข้างหลังพี่นี่เป็นเป็นถนนลาดยางนี่มันไปไหนอะพี่
ไอ้เส้นข้างหลังผมไปท่าชัย เส้นจะออกไปกำแพงแสนไปสองพี่น้อง
อ
แล้วก็ไปอู่ทองได้เป็นทางทางได้ไปกำแพงแสน
ืม
ไปวัดป่าเลไลทะลุไปลาดบัวหลวงไปกรุงเทพก็ได้ครับเส้นนี้
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลเส้นนี้เป็นทางลัดไปอีกทางหนึ่ง
ผม ผมถามพี่ตาให้สบายใจอีกรอบนึงตั้งแต่พี่มาซื้อไว้เนี่ยตั้งแต่มาปลูกบ้านเนี่ยน้ำไม่เคยท่วม
ไม่เคยครับ
ยังไงก็ไม่เคย
ไม่เคยครับ
แล้วชุมชนตลาดนี่เยอะไหมพี่
เยอะครับ
เยอะแยะเลย
ตลาดมี ซี เจ มีเซเว่น แล้วก็มีไอศูนย์การค้า
อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินไปเราคุยไปเรื่อยๆท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตาแกเยอะๆหน่อยพี่ตานิดนึงผมรู้แล้วว่าอยู่บ้านวังน้ำเย็นนะครับตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีได้ข่าวว่าตรงนี้มีบ่อขุดน้ำมันด้วยเหรอพี่
โลตัส ใช่ครับบ่อปตทครับ
อยู่ตรงไหนพี่
ข้างหลังนี่ครับเนี่ยติดกันเนี่ยที่มีไอเนี่ยเครนกำลังยกอยู่นะ
บ่อ บ่อปั๊มน้ำมัน
บ่อดูดน้ำมัน
บ่อสูบน้ำมันดูดน้ำมัน
น้ำมันดิบ
อ๋อน้ำมันดิบ
ของปตท
ที่บอกว่าแถวอู่ทองแถวบางปะมาเนี่ยมันมีแหล่งน้ำมันดิบเยอะมันอยู่ข้างหลังเรานี่เลย
ติดเลยสามสี่บ่อเลย
โอ้พี่
หัวจ่ายที่นี่เกือบร้อยหัว
เกือบร้อยหัวแล้วของเราใต้ที่ดินที่พี่จะขายเนี่ยกี่ไร่นะพี่นะ
ห้าไร่ครับ
มันไม่มีน้ำมันใต้นี้เหรอ
มันมันมันเขาตอนก่อนเนี่ยผมปลูกบ้านไว้ก่อนไงคราวนี้พอพอไอ้ที่เขาสำรวจแล้วเขาเจอ
อืม อ่า
ที่ตรงที่บ้านผมนี่ก็มีแต่คราวนี้ว่าเราปลูกบ้านแล้วไอ้กฎของบริษัทปตทต้องห่างชุมชน
อ๋อ
เขาไม่ให้ให้อยู่ที่ชุมชน
ระหว่างบ้านเราก็บ่อน้ำมันอะไรมาก่อนพี่
ไอ้บ้านผมมาก่อนบ่อน้ำมันเพิ่งมาเจาะได้ไม่เกินไม่ถึงสิบปีนี่เอง
อ่ะโอเคพี่ไปพี่เดี๋ยวเราเดินดูในพื้นที่เรานะครับพื้นที่พี่เนี่ยเริ่มตั้งแต่เสาไฟต้นนี้ใช่ไหมพี่
ครับ นี่ครับที่มีลูกเป็ดเนี่ยครับ
อ่ะ อ่าที่มีลูกเป็ดเนี่ยนะพี่นะ
ครับ
นู่นนะเป็นยันท้ายนู่นเลยนะพี่นะ
ครับผม
มีบ่อน้ำในที่ด้วย
ครับ
แล้วไปสุดเขตตรงนู้นเลย
ตรงที่ลูกเป็ดนั่นประตูรั้วนะครับ
อ่ะพี่ตาเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆพี่เดินไปเรื่อยๆพี่ระวังรถด้วยนะครับ
ครับผม
ผมถามพี่ตานิดนึงเดินกันไปคุยกันไปพี่ทำไมพี่ถึงขาย
คือผมจะไปอยู่กับแฟนและตอนนี้ผมอยู่คนเดียว
ตอนนี้พี่อยู่คนเดียว
ตัวคนเดียว
อ่ะแล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ผมเป็นคนที่สุพรรณเนี่ยแหละ
คนสุพรรณ
ครับ
แล้วนึกยังไงมาซื้อตรงนี้ไว้
ตอนก่อนเนี่ยผมเรียนอยู่ที่นี่เกิดที่นี่
อ๋อ
ไอ้แล้วเรียนอยู่ในหมู่บ้านนี้
อ่าอ่าอ่า
พอนั่นขึ้นมาผมก็ได้แฟน
อ่า
ไปอยู่อยุธยา
ครับครับ
มาตอนหลังนี่ผมเลิกกับแฟนที่อยุธยาหย่ากัน
อ๋อโอ้โห เอาคร่าวๆพอพี่ <laughs> ก็คือเลยก็กลับไปอยู่ที่ไหนต่อนะ
ผมจะไปอยู่ที่ใต้ครับ
ภาคใต้อ่ะพื้นที่ห้าไร่โฉนดกี่ผืนพี่
หนึ่งผืนครับ
หนึ่งผืนคุดสีแดงติดถนนอย่างที่เห็นเนี่ยห้าสิบหกสิบเมตรเลย
ครับ ครับผม
อ่ะพี่รถไม่มีเราเดินกันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปดูในที่ท่านผู้ชมเนี่ยใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อนะพี่ตาเดี๋ยวผมเดินนำพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามผมมานะ
ครับ
พี่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่น้ำท่วมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่เขาฉีดยา
ไม่ไม่ไม่พี่ในในบึงน้ำอะไร
อันนี้น้ำคลอง
น้ำคลองแล้ว
คลองสาธารณะ
แล้วฝั่งตรงข้ามน้ำคลองในที่คนนั่นคืออะไร
ไหนครับ
บ่อปลาเหรอ
บ่อปลาทางนี้นิยมเลี้ยงปลากันครับ
อ๋อ
เพราะมีแพปลา
เขาเลี้ยงปลาอะไรพี่
ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกปลาจีนปลาสวาย
อ่า อ่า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 
แล้วก็ปลานวลจันทร์
หลากหลายปลา
หลายปลาปลารวม
พี่นิดนึงผมถามเมื่อกี้ผมลืมผมดูในข้อมูลนะพี่นะจากตรงนี้พี่เดินตามผมมาแล้วกันจะไปสุพรรณเนี่ยสิบยี่สิบกว่ากิโลได้ไหม
ยี่ยี่สิบสองกิโล
แล้วไปตัวบางปะมาล่ะ
บางปะมาประมาณสิบสิบห้าสิบหกกิโล
ก็ไม่ไกลมาก
ครับ
แล้วตรงนี้พี่ไปตลาดเนี่ยมันมีตลาดไหม
ตลาดนี่มีตลาดสวนแตง
อ่า
ตลาดมะขามล้ม
อ่า
แล้วก็ตลาดอู่ทอง
โอ้โหหลากหลายเลยพี่
แล้วก็ตลาดท่าชัย
อ่า
ตลาดดอนต้นคาง
โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มีปั๊มน้ำมันของ บี พี
อยู่แถวนี้เลยนะพี่นะ
เลยเลยเลยบ้านไปปั๊มของเสี่ยเล็ก
ผมถามพี่ตะนิดนึงพี่ตะเนี่ยโอ้โหดูให้ข้อมูลละเอียดยิบเลยพี่ไม่เสียดายเลยหรือ
เสียดายแต่ก็ทำไงได้เพราะเราต้องไปอยู่กับแฟนมันอยู่คนเดียวเพราะที่นี่อยู่ที่นี่ผมอยู่คนเดียวทางแฟนเขาก็เป็นห่วง
อืม
เพราะว่าและอย่างมันไกลกันไง
มันไกลกัน
เพราะว่าเขาอยู่ชุมพร เขาก็ต้องเดินทางมา
อ๋อ อ่าอ่า
เดินทางมาหาผมแล้วก็เราก็ทิ้งตรงนี้ไปไม่ได้
แล้ว อ่าพี่
เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีสวน
ก็คืองี้
ทำสวนทุเรียนทำสวนยางแล้วก็สวนปาล์ม
ถ้าเราไม่ขายเราก็ไปอยู่ภาคใต้ไม่ได้
ใช่ไปช่วยกันทำกินไม่ได้
อ่า อ่าโอ้
พอเราก็ต้องไปหาเลือกทางหนึ่ง
อ่าพี่ตะพี่ตะเดินตามผมมาเลยครับผมท่านผู้ชมพี่ตะนี่เป็นคนแบบบ้านๆคุยง่ายๆนะคุยง่ายมากเป็นคนบ้านๆเลยมีความจริงใจสูงแล้วก็คุยง่ายสุดๆเลยนะ
ครับผม ครับ
พี่บ้านของพี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเนี่ยพี่สร้างไว้กี่ปีแล้วนะ
ประมาณสี่สิบปีแล้วนะ
โอ้โหสี่สิบปี
ครับ
พี่ว่าที่เราเนี่ยทำเลมันดีไหม
ดีครับผมก็ยังเสียดายอยู่แต่ครั้นี้ว่ามันทำไงมันต้องเลือกทางหนึ่งอะ
นี่ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันติดถนนลาดยาง ห้าสิบหกสิบ เมตรพี่เขาสร้างสี่สิบกว่าปีแต่ผมไม่อยากให้ดูบ้านนี่ผมอยากให้ดูทำเลมันเป็นทำเลทองนะผู้ชมพี่ตรงนี้ไปตลาดเก้าห้องกี่กิโล
ไอ้ประมาณเก้ากิโลอะ
ตลาดเก้าห้องนี่หลายคนรู้จักครับโด่งดัง
ตลาดร้อยปี
อ่าพี่ข้างๆเรามันมีบึงน้ำนี่น้ำมันท่วมหรืออะไร
ไม่ใช่ครับเป็นบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาครับผม
บ่อปลา
ที่ติดกัน
อ่า
พื้นที่ใกล้เคียงกันติดกัน
พี่พี่ตาผมเคยได้ยินนะพี่นะนี่ท่านผู้ชมใครสนใจแปลงนี้นะทักผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์พี่ตาให้ ไอ ดี ไลน์ S I B O Y เลขแปดท่านผู้ชม ไอ ดี ไลน์ S I B O Y เลขแปดเป็นไลน์ของผมนี่แหละเดี๋ยวผมขอคัดกรองคนซื้อจริงนิดนึงเดี๋ยวจะใครซื้อจริงเนี่ยก็คุยกับพี่เขาเลยนะเดี๋ยวผมให้ข้อมูลอย่างละเอียดยิบหมดเลยพี่ตาผมถามนิดนึงตรงนี้นะพี่นะ
ครับ
พี่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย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 บางคนพี่เขาบอกว่าบางประมาณน้ำมันท่วมสิเขาล่ำลือกันมันจริงยังไงมัน
ตรงนี้ผมรับประกันไม่มีท่วมครับ
อ่ะแล้วมันท่วมที่ไหนแล้วพี่
ท่วมเลยเข้าไปเป็นเป็นพื้นที่ลุ่มของทางสองพี่น้องทางบางปะมาทางที่ติดแม่น้ำท่าจีนครับ
อ๋อ ทางฝั่งนู้น
แต่ทางเรานี่ไม่ท่วมครับเพราะรับประกันได้เลยมีบ่อน้ำมันท่วมไม่ได้ครับที่ตรงนี้
อ้าวถ้าท่วมมีบ่อน้ำมันแล้วมันท่วมท่วมมันก็เสียหายใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าปตทนี่เขาจะบล็อกไว้หมดไม่ยอมให้เข้ามาในพื้นที่ของเราเด็ดขาด
อ่า อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่ตะเดี๋ยวพี่ตะยืนอยู่นิดนึงพี่ระวังรถด้วย
ครับ
ที่หลายคนก็ถามนี่พี่บ้านหลังนี้เนี่ยเนี่ยพี่บนพื้นที่ห้าไร่โฉนดหนึ่งผืนเดี๋ยวเข้าไปข้างในนี่อย่างสวยเลยนะบ้านอาจจะไม่ใหม่แต่บรรยากาศอย่างดีเลยทำเลมันดี ก่อนผมมาพี่ตาขายเท่าไหร่เอาตรงๆผมต่อพี่เหลือเท่าไหร่
เจ็ดล้านครับ หกล้านครับ
ผมต่อหน้าด้านๆเลยนะพี่นะ
ต่อล้านหนึ่งเลย
อ่าผมต่อหนึ่งล้านท่านผู้ชมผมไม่ใช่คอนเทนต์นะเพื่อให้พี่ได้ขายง่ายท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ง่าย
ครับ
ๆ ว่าไม่ต้องมาต่อพี่เขาอีกนะหรือต่อก็ต่อแบบคุ้มค่านะครับราคาตอนนี้ถ้าแพงกว่านี้มันจะขายยากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เอา หกล้านพอ ค่าโอนนี่มาคุยกันนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าว่าใครจะออกให้ยังไงนะพี่นะที่รถว่างแล้วข้ามถนนกันดีกว่าดูก่อนนะพี่นะนี่ท่านผู้ชมดูก่อนดูก่อนพี่เดี๋ยวจะพาไปดูในเขตรั้วพี่อ่าไปเลยพี่ไปเลยนี่นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาข้อมูลตรงๆให้ทั้งหมดนะครับอ่าหมดเนี่ยหกล้านพี่ครับหกล้านเนี่ยสมมุติมาถูกอกถูกใจแล้วเอาจริงเนี่ย
เลือกคนกันเองเข้าใจคนสุพรรณ เลือกคนสุพรรณบุรีเติบโตที่นี่ขอทำดีเพื่อคน
ลดได้อีกบ้างไหม
ใจจริงไม่อยากจะลดเลยแต่คราวนี้ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกัน
สุพรรณพงพิชาญดามาพงศ์ เบอร์เจ็ดเลือกพงพิชาญดามา
มาคุยกันได้
ครับ
พงศ์เพื่อดูแลพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเขตสอง
อ่าไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ตึงจนเกินไปนะพี่นะ
ใช่ครับ
ได้แล้วไม่หนีไปไหนพร้อมรับใช้
อ่าไปไปดูในรั้วกันหน่อยพี่
ครับผม
ตลอดเวลากาเบอร์เจ็ดให้กำลังใจในการทำงานต่อพงพิชาญดามาพงศ์รักพงพิชาญดามาพงศ์เลือกพงพิชาญดามาพงศ์เบอร์เจ็ดเป็นสสสุพรรณบุรีเขตสองขอ
พี่พี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตาแป๊บหนึ่ง พี่พี่ยืนแป๊บหนึ่ง ให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน นี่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  ไม่ใช่หรอกพี่ตา ผมจะให้ดูว่าที่พี่กับถนนเนี่ยมันเท่ากันเลยอะดิ
ครับ
ขอบพระคุณ
พี่ถมไว้แล้วเหรอ
ไอ้นี่ถมไว้แล้วครับผม
ถมไว้แล้วด้วย
ใช่ครับ
อ่าก็แสดงว่าถ้าเกิดน้ำมันท่วมที่เราถนนต้องท่วมด้วย
ใช่
แต่ที่สำคัญคือมันไม่เคยท่วมมาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
อ่ะพี่เข้ามาดูข้างในกันนิดนึงครับนี่ท่านผู้ชมศาลพระพงศาลพระภูมินี่ผมให้ดูเกลี้ยงเลยนะด้วยความศรัทธาของพี่เขา พี่ครับตรงเนี้ยมันเป็นที่บ่อน้ำประมาณสักกี่ไร่
สองไร่เศษๆอ่ะ
ครึ่งครึ่งได้ไหม
น่าจะ
ทั้งหมดมันห้าไร่เป็นที่ดินเนี่ยประมาณสักสองไร่ครึ่งสมมติ
ครับผม ครับ
เป็นที่น้ำสักสองไร่ครึ่ง
ครับ
อ่าที่ผมต่อราคาพี่เนี่ยเพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือมันมีบ่อน้ำ
ครับ
บางคนเขาจะได้ไม่ต้องมามองว่าเอ๊ะมันไม่มีดินหมดเลยมีน้ำเนี่ยฉันไม่ใช่เป็ดใช่ไก่จะไปอยู่ในน้ำไม่ได้
ครับ
ก็เลยให้มันเหมาะสมแถวนี้ก็ขายกันไร่แล้วเท่าไหร่พี่
ล้านกว่าทั้งนั้นครับ
ล้านกว่าแต่ล้านกว่านี้ต้องติดถนนลาดยางนะ
ใช่ครับ
อ่าเข้าไปในซอกในซอยนี่ไม่ใช่ราคานี้
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ขายของได้ไหมพี่
ได้ครับ เคยเคยเคยเสนอให้เซเว่นมาดูแล้วแต่คราวนี้ว่าเซเว่นเขา
คือง่ายๆ
มัน เขาว่าต้องชุมชนต้องให้ได้ได้พันหลัง
อ๋อ
แต่ถ้าถ้านั่นน่ะถ้าเรามีโครงการน่ะดึงเซเว่นมาลงได้นะ
ถ้ามีความเจริญ
ใช่
ก็ลองดูแล้วกันพี่เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาความจริงใจเปิดให้หมดเลยหมดเนี่ยทั้งหมดหกล้านเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่ามันคุ้มค่าไหมอย่าลืมนะใครสนใจของพี่ต้าเนี่ยทักไลน์ผมมา S I B O Y เลขแปดแล้วเอาเบอร์พี่เข้าไปเอาคลิปเต็มๆเอาคลิปแบบรายละเอียดยิบๆไปดูกันก่อนเลยอ่ะพี่ตาผมถามนิดนึงไอ้ตรงนี้ที่พี่โล่งๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ไอ ตอนก่อนเนี้ย เราเอาให้เขาเช่าเลี้ยงเป็ด
เมื่อก่อนเนี่ยนะพี่นา
ครับผม
เลี้ยงเป็ดแล้วตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เช่าแล้วเหรอ
ไม่ได้เช่าแล้วครับ
มันเลยเป็นที่โล่งๆอย่างนี้
ใช่
อ
เดิมทีเป็นืเป็นจะเป็นผมปลูกไอ้เล้าเป็ดให้เขาเช่า
ม อ่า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 
แล้วคราวนี้พอดีผมกลับมาพอดีเขาเลิกเช่าผมก็เลยรื้อรื้อ
หรือออกมาหรือออกมาเลย
ครับ
อ่าพี่ ผมลืมถามหน้าบ้านพี่ออกถนนหันไปทิศอะไรอะ
ไอ้ทิศตะวันตก
ตะวันตก
ครับ
อ่าเฉียงเฉียงนิดๆอ่าโอเคพี่นี่หน้าบ้านพี่เนี่ยนะใครจะมาปลูกบ้านมาทำร้านคงร้านค้านี่ได้หมดเลยรถวิ่งกันขวักไขว่เลยนะพี่นะ
ใช่ ครับผม
บ้านพี่ตะเนี่ยหลังเนี้ยที่บอกว่าสร้างไว้สี่สิบปีพี่ตะหันยืนเดินมาข้างหน้ากล้องผมนิดนึงพี่ครับข้างหน้าข้างหน้าอ่ะผมถามพี่ตะนิดนึง ข้างในมีกี่ห้องนอน
สองห้องนอน
กี่ห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
สองห้องนอนสองน้ำ
ครับ
หนึ่งห้องโถง
ใช่
มีห้องครัวไหมพี่
หนึ่งห้องครัว
อ่าบางคนเนี่ยชอบบ้านหลังนี้ก็มาบูรณะมาทาทรงทาสีตามชอบได้อยู่ได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าบางคนไม่ชอบจะมาสร้างบ้านหลังใหม่หลังใหญ่อยู่ข้างหน้านี้ก็แล้วแต่ละกัน
ครับ
อ่ะพี่เดินไปดูอีกเดี๋ยวก่อนที่จะไปล้ออ่าเขาเรียกว่าข้างหลังขอดูข้างหน้าก่อนพี่นี่เอ๊ะพี่ครับโรงพยาบาลเนี่ยคนมาอยู่เนี่ยพี่ตะ มาโรงพยาบาลเนี่ยคุณสมมติว่านะพี่นะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาอยู่เนี่ยพี่ จะไปหาหมอไปที่ไหนเนี่ย
ไปที่อนามัยนี่วังน้ำเย็นนี่ห่างจากบ้านไปแค่สามกิโล
อนามัย จากเนี่ยนะพี่นะ
ครับผมแล้วก็ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยจะมีรถตู้ของอบต.รับผู้ป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลบางปะมามีรถรับส่งฟรี
ไป อ๋อ
ของอบต. จัดรถรับส่งมีรถรถตู้ของอบต.
มีดูแลให้หมดเลย
ใช่ครับ
อ่าอ่ะแล้วตลาดนัดแถวนี้มีไหมพี่
มีครับผม
บ่อยแค่ไหนล่ะ
ที่มะขามล้มตลาดยัดมีจันทร์ไอ้เมียงคานพระหัสเสาร์ ที่วังน้ำเย็นมีจันทร์
อังคาร
พุธ ศุกร์
เอ้า
แล้วที่ ท่าชัยนี่มีทุกวัน
มันก็มีเกือบทุกวันเลยดิพี่
ใช่
แสดงว่าแถวนี้คนเข้ามาคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวมาอยู่เนี่ยไม่อดไม่อยากของกินใช้เยอะแยะเลย
โอ้โหครบครบวงจร
อ่าแล้วแถวนี้พี่กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่เดินพี่ตาเดินมาตรงไปดูเดินบอกกันหน่อยผมถามพี่ตานิดนึงกลางคืนเนี่ยผมเห็นไฟแสงสว่างทั่วเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
มันสว่างไสวเลยไหม
สว่างเหมือนกับไฟในในนี่ในในเมืองเลย
ในเมืองเลยถนน
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดตลอดครับอยู่ใกล้ป้อมตำรวจด้วยครับ
อยู่ใกล้ป้อมตำรวจอยู่ใกล้ป้อมตำรวจแล้วมีตำรวจไหมพี่
มีครับผม
มีเขาเรียกว่าคนอยู่ตำรวจอยู่ตลอด
ดาบทูลจะอยู่ประจำ
อ๋อ โอ้โห
แล้วเขาจะตรวจทุกคืน เพราะว่าจะเดินจะตรวจ ตรวจตามเนี่ยเส้นทางเนี่ยตลอดทุกคืนแล้วก็มีร้อยเวร
อ่า
ร้อยเวรจากบางปะมาเข้าตรวจพื้นที่เพราะมีต้องมีตู้แดงอยู่ที่ที่นี่ครับ
อ่าโอเคพี่พี่ตาเดินไปกับผมหน่อยโอ้โหดินมันดีนะพี่นะ
ครับผม
ดินตรงนี้ดีพี่พี่มายืนตรงหน้าบ่อให้ผมเห็นนิดนึงครับพี่ครับอ่ารบกวนพี่ตามาตรงนี้หน่อยผมถามพี่ตานิดนึง
ครับ
ตรงเนี้ยรู้แล้วว่าตำบลวังน้ำเย็นนะพี่นะ
ครับ
อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีดินแดนที่น้ำไม่เคยท่วมบางปะมาแถบอื่นท่วมหรือเปล่าไม่รู้แต่ตรงนี้ไม่เคยท่วมนะพี่นะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขายเพราะพี่จะย้ายไปอยู่กับภรรยาที่ภาคใต้ชุมพรใช่ไหมพี่
ครับผม
ขายหมดเนี่ยห้าไร่นะในราคาเมื่อก่อนก่อนผมมาเนี่ยพี่เขาบอกว่าเจ็ดล้านผมมาแล้วผมก็มากล่อมให้เหลือหกล้านหกล้านค่าองค์ค่าโอนยังไงก็โทรมาหาพี่เขาได้ใครจะโทรหาพี่เขาทักผมมาก่อนผมขอคัดกรองนิดนึงนะครับเอาคนที่โอเคเข้ามาหาพี่เขาทาง ไอ ดี ไลน์นะใครสนใจนะพิมพ์เข้าหมาย S I ก่อน S I B O Y เลขแปดทักหาผมเลย S I B O Y เลขแปดถ้าโอเคแล้วก็เอาเบอร์ไปคุยกับพี่เขาเลยพี่มาหาพี่ได้ทุกวันไหม
ทุกวันครับผม
พี่ตาอยู่บ้านทุกวัน
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนครับเพราะเราต้องอยู่บ้านเพราะไม่มีคนเฝ้าบ้านครับ
อ่าพี่แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดสนใจเนี่ยพี่วางเงินสักกี่บาทดี สักสองแสนได้ไหม
ได้ครับผม
วางกับพี่นี่แหละ
ได้เลยครับผม
อ่าวางกับพี่ทำสัญญงสัญญากันที่เรียบร้อยเดี๋ยวในขั้นตอนนั้นผมมาเป็นสักขีพยานให้พี่นิดนึงที่ดินเนี่ยผมผมผมต้องขอพูดนะพี่นะมันอาจจะติดธนาคารอยู่นิดๆหน่อยๆหลักแสนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวไปปลดธนาคารปลดหนี้กันก่อนไม่ต้องกลัววันนั้นเดี๋ยวผมมาช่วยอ่าผมเป็นเขาเรียกว่าตัวประกันให้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาไม่โกงหรอกวันที่จะมาโอนเนี่ยผมมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีนะพี่นะพี่ขายอยู่สามล้านผมให้พี่มาบวกเป็นหกล้านไม่มีนะ
ครับผม
ราคาพี่โดยตรงหมดเลย
<laughs> ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคือจะได้สบายใจว่าเจ้าของตัวเป็นเป็นขายเองมาเจอมาเจอมาทำสัญญากับพี่เขานะครับพี่ผมถามต่อไปนะฮะพี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนก่อนจะเดินไปข้างหลังกันนะนะสุดเขตพี่เดี๋ยวผมขอหมุนเช็คเขตก่อนนะพี่นะ ด้านหน้าคือตรงที่มีเป็ดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมมองตามกันนะที่มีเป็ดอ่า
ทำรั้วรอบขอบไว้หมดเลยครับ
อ่าแล้วก็นู่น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 ไปยันข้างหลังจนป่ากล้วยนู่นนะพี่นะ
เขต นั่นก็มีเสาเขตไว้ครับ
อ่าเสาเขตชัดเจนเลย พี่ครับ เรายืนเนี่ยเดี๋ยวผมยืนอยู่นะพี่นะพี่ตาผมเห็นหัวขุดขุดเจาะน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละหัวโยกน้ำมันนั่นแหละของปตท
อ่าไอ้ ไอ้บางคนไม่รู้จักไอ้เหมือนประเทศซาอุอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เขาเจาะน้ำมันอ่าที่สุพรรณนี่มีนะแล้วมันมีผลกระทบอะไรกับเราพี่
ใช่ครับ ไม่มีครับเรื่องผลกระทบไม่มี
กลิ่นเกินอะไรไม่มีสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีครับผม
อ่าเป็นดีที่ความเจริญจะมา
ใช่ครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยถ้าใครมาได้ที่ตรงนี้สามารถต่อยอดทำบ้านให้พนักงานปตทเช่าได้เลยครับเพราะในไปมุ้งไม่มียังไม่มีบ้านเช่า
ตรงนี้ทำเป็นบ้านเช่าได้
ครับผมแล้วก็มาทำเป็นศูนย์การค้าได้ขายให้พนักงานข้างในครั่บผม
อ้าวอย่างนี้ อา ง่ายๆว่ามาต่อยอดทางธุรกิจได้
ใช่ครับ
พี่ตาผมสังเกตดูเนี่ยทำไมรถมันผ่านกันเยอะจังแล้วพี่
เป็นมันเป็นทางที่ว่าสามารถที่จะไป ไปออกไปกำแพงแสน
อ่า
แล้วก็อีกอย่างไปอู่ทองไปสองพี่น้องไปทะลุไปลาดบัวหลวงไปบางใหญ่นี่ทางนี้เป็นเส้นทางลัด
มันเป็นชุมทาง
ใช่ครับเป็น
ที่ไปได้ทั่วเลย
ใช่เป็นทางผ่าน
อ่าทั้งนั้น แสดงว่าสบายเลยอย่างนี้ใครมาอยู่เนี่ยถนนหนทางสบาย
ครับ
จากกรุงเทพก็มาไม่ไม่ยาก
ครับผม
อ่าแล้วอยู่กลางคืนกลางคืนเงียบเหงาไหมพี่
ไม่เงียบเหงาเพราะไฟไฟตลอดเลยไฟยังกับที่ยิ่งกลางคืนยิ่งไฟสว่างมากเลยกลางคืนไฟที่บ้านผมแทบไม่ต้องเปิดเลยนะ
อืม เพราะมันไฟถนน
เพราะไฟไฟถนนมันเข้า สว่างมากเลยไม่น่ากลัวเลยที่ตรงเนี้ยเหมาะ
พี่ แล้วแล้วไฟมันสว่างมันดีพี่แต่ความวุ่นวายของชาวบ้านเป็นไงบ้าง
ไอ้ตรงเรามันอยู่ข้างนอกนี่ไม่ไม่มีความวุ่นวายเรื่องชาวบ้านแต่มีแต่รถวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งผ่านไปผ่านมาแค่นั้นครับผม
แค่นั้นเลย
แล้วไม่มีขโมยที่นี่ไม่มี
อ่า
ผมรับประกันได้เลยที่นี่ของหายของอะไรไม่มีรับประกัน
สบายใจ สบายใจได้
ครับผม
อ่ะพี่เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยท่านผู้ชมนี่บ้านหลังนี้นะอ่าพี่มีบ้านเลขที่ไหม
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
โอ้โห หนึ่งเก้าหนึ่งเลยเหรอพี่
ครับผม
มันเลขสถานีตำรวจเลยนะ
ใช่ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่เท่าไหร่พี่
หมู่สี่ครับผม
หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่สี่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีอ่านี่นี่เดินมาดูตรงนี้กันสักหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับ
ต้นไม้ปลูกไว้ให้หมดแล้วครับผม
ต้นไม้ที่ไหนพี่
เนี่ยต้นไม้ปลูกไว้หมดเลย
รอบบ้านเนี่ยนะ
รอบบ้านเลยมีทุกอย่าง
อ่า
กล้วยเกยมีให้กินหมดมะกงมะกอส้มโอขนุนมะยม
ครบทุกอย่างเลย
ชมพู่
อ่า
สาธุนะไอเรียกว่าต้นไม้นี่อาหารไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องอดเลย
เอ้า
เราปลูกไว้หมด
พี่ทำไมคนเขามาปลูกแถวนี้กันเยอะอะต้นไม้ทำไมมันดินมันดีหรือยังไง
ดินมันดีครับผม
ดินดีน้ำก็ดี
ใช่ครับ
อ่าอากาศเป็นไงพี่
อากาศบริสุทธิ์มากเลยครับ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนลมผ่านเนี่ยทุกวันเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องใช้แอร์เลยนะ
อ๋อ
เพราะว่ากลางคืนนี่ลมผ่านเย็นมากเลยเราเปิดหน้าต่างเนี่ย
อ่าโอเคไปพี่เดี๋ยวเดินไปดูข้างๆบ้านกันหน่อยพี่การันตีให้หน่อยไอ้ที่ผมเห็นหน้ากล้องผมเนี่ยมันเป็นบ่อเลี้ยงปลานะ
ใช่ครับผม
อ่าไม่ใช่น้ำท่วมนะการันตี
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่เขาเพิ่งขึ้นปลากันไปเนี่ยที่นี่นิยมเลี้ยงปลากันครับผม
อ่า นิยมเลี้ยงปลาอย่างปลาที่พี่บอกตอนแรกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ปลาเบญจพรรณปลาทั่วไปยี่สกนวลจันทร์
ใช่ครับ
อะไรอย่างนั้นนะนะ
ปลาสวายปลานิล
อ
ปลาตะเพียนื
มพี่แล้วขอบเขตเราที่เราอยู่ตรงไหนพี่ข้างหน้านั้นดำดำเดินดูหน่อย
นี่นี่ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่า
ปักปักเขตไว้หมดครับเนี่ย
ปากเขตไว้หมดเลย
ตั้งรอบที่ของเราประมาณผมปลดเสาเสาเข็มไว้เนี่ย
อ่ะ
เสาเสาไว้เนี่ย
เสาปูนเสาปูน
เสาปูนเนี่ยเกือบสองร้อยต้นผมทำไว้รอบหมดเลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่าเราจะนั่นเลยครับ
พี่พี่ทำไว้ทำไมล่ะ
คือเราป้องกันไว้ไงเราซื้อไว้ไม่อยากให้ใครมาบุกรุกที่ของเราคือทำเขตไว้หมดเลยครับ
อ๋อ จะได้ไม่วุ่นวาย
ใช่ครับใครมาอยู่ต่อไปก็ไม่ไม่ต้องไปกลัวเรื่องเรื่องที่ไอ้ที่เขาลุกที่กันครับ
อ่ะ อ่ะพี่ตาครับเดี๋ยวผมถามตรงนี้นิดนึงนี่นี่พี่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้อ่านี่นี่พี่อยู่เฉยผมถามพี่ตานิดนึงว่าบ่อตรงนี้ประมาณสองไร่นะพี่นะ
อ่า ครับผม
มันมีความลึกแค่ไหนล่ะ
ประมาณท่วมหัวผมนิดหนึ่ง
ตรงกลางเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ท่วมหัว
ครับผม
แล้วอย่างนี้บางคนเขาบอกว่าไม่อยากได้ที่บ่อเนี่ยอ่าจะซื้อดินมาถมก็แล้วแต่
ครับ
ก็ได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะผมถามพี่ราคาพี่ตาอีกรอบหนึ่งห้าไร่บางปะมาสุพรรณบุรีเนี่ยพี่ขายราคาเท่าไหร่อีกเที่ยวหนึ่ง
หกล้านครับผม
หกล้านอ่าค่าโอนค่าโอนหรือต่อรองไงก็โทรมาคุยกับพี่ได้
ครับผม
นะฮะทักทาง ไอ ดี ไลน์ บี โอ วาย เลขแปดท่านผู้ชม S I B O Y เลขแปดเป็น ไอ ดี ไลน์ของผมนี่แหละนะถ้าเกิดคนไหนโอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาเบอร์พี่ตาให้นะครับขอคัดกรองนิดนึงขอให้ผ่านพ้นมิจฉาชีพก่อนนะแล้วราคาเนี่ยหรืออะไรต่างๆคุยกับพี่เขาโดยตรงได้ทั้งหมดเลยอ่ะพี่ตาเดินอีกรอบนึงฮะนี่นี่หลังบ้านโอ้โหมีทั้งน้อยนามีทั้งกล้วย
ครับผม ทุก ทุกอย่างครับกล้วยเล็บมือนาง
อ่า อืม
และนี่ฝรั่ง ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้ง
แล้วก็ฟักทอง
อ่า ฟักอุ้ยดิ
หมาก
พี่
ครับ
เกี่ยวไหมพี่ตาครับแถวนี้ที่ดินมันดีมันเพราะอะไร
ใช่มันมันมันเป็นที่ดินดำไง
ดินดำ
เพราะว่าปลูกปลูกอะไรมันจะงามครับ
ดินร่วนซุยเลย
ใช่ครับ
เนี่ยข้างหน้านี่พี่ต้น
นี่ผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเลยนะเนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ต้นอะไรพี่ข้างหน้าเนี่ย
ไอ้นี่ฟักทองนี่มะม่วง
อ๋อ
และนี่ต้นหมากหมาก
โอเค
มะละกอพริก
ครับ
แล้วก็ไอ้นั่นไอ้ส้มโอ
อ่ารอบด้านเลยไอ้พี่ตะเดินอีกนิดนึงนี่ท่านผู้ชมผมจะให้พี่เขาดูเนี่ยพาเดินดูนี่นะพี่นะ
ครับผม
ท่านผู้ชมนี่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 บรรยากาศแบบท้องทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
ฟักทองออกลูกเยอะเลยเนี่ย
อ่าผมดูนี่พี่ดินเนี่ยมันเกี่ยวกับขี้เป็ดไหม
เกี่ยวครับ
ขี้เป็ดเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ผมใช้ปุ๋ยขี้เป็ด
มันทำให้ดินร่วนซุย
ใช่
บรรยากาศดีใครชอบบ้างเนี่ยท่านผู้ชมผมอยู่บางปะมาตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีดินแดนตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมที่อื่นอาจจะท่วมบ้างแต่ตรงนี้น้ำมันมาไม่ถึงเพราะบางปะมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะที่ท่วมที่ใกล้แม่น้ำ
นี่นี่ฟักทองออกลูกหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยนะพี่นะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ผมขอหมุนตัวก่อนพี่แถวนี้มันมีเล้าเป็ดบ้างมีฟาร์มเป็ดบ้างที่ผมเห็นนะพี่นะ
ใช่ครับผม
มันมีกลิ่นไหม
ไม่มีครับไม่ไม่กระทบที่บ้านเราไม่กระทบครับ
มันไม่เหมือนฟาร์มหมู
ใช่ครับ
ไม่เหมือนฟาร์มสัตว์อย่างอื่น
ครับผม
อ่าฟาร์มสัตว์ปีกเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่น
ใช่ครับ
อ่า โอ้โหงี้พี่งั้นไข่เป็ดแถวนี้ก็เต็มเลยดิ
ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าแถวนี้พี่น้ำเนี่ยผมถามนิดนึงน้ำในบ่อพี่เนี่ยมันมาจากไหน
น้ำนี่เราวิทย์มาจากในคลอง
มาจากในคลอง
เรามีท่อตรงนั้นวิทย์น้ำเข้าตอนที่เราเอาปลามาลง
แล้วหน้าแล้งพี่เป็นไงอ่ะ
หน้าแล้งก็วิทย์ใช้น้ำในคลองนะครับ
มันยุบไหมพี่จะไม่เติม
ไอ้ถ้าเรา นั่นเราก็ต้องเติมเพราะเราเลี้ยงปลาปลาไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับผม
อืมเดี๋ยวผมถามอีกเที่ยวหนึ่งผมรู้แล้วที่พี่บอกอะแถวนี้มันมีปลาหลากหลายแต่เฉพาะในบ่อเราเนี่ยพี่ในบ่อเราล้วนๆเนี่ยมันมีปลาอะไรบ้างนะ
ปลานิล
อ่า
ปลาตะเพียนปลายี่สกปลาจีนแล้วก็ปลานวลจันทร์
อ่า ในบ่อ ประมาณกี่ตัวพี่รู้ไหมเนี่ย
ผมลง ไว้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนพันหนึ่งปลานิลสองหมื่นแล้วก็ปลายี่สกพันหนึ่ง
เออ
ปลานวลจันทร์พันหนึ่งแล้วก็ปลาทับทิมเอ้ยไม่ใช่ ปลา
เอาไม่เป็นไร
ปลาจีนปลาจีนพันหนึ่ง
ก็เป็นเกือบหมื่นตัวออกลูกออกหลานกันเต็มไปหมด
ครับผม
ก็อยู่ในนี้ทั้งหมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ่าท่านผู้ชมใครที่ชอบบรรยากาศที่อยู่มีบึงน้ำในที่อาจจะมองบทอาจจะมองลบท่านผู้ชมหมดเนี่ยห้าไร่เนี่ยพี่เขาขายเจ็ดล้านผมต่อแล้วหกล้านบางคนก็จะมองลบว่าเสียพื้นที่เป็นบ่อทำอะไรไม่ได้อันนั้นก็อยู่ที่มุมมองแต่บางคนถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็อาจชอบเพราะมันอยู่ใกล้น้ำพี่อยู่ใกล้น้ำมันดียังไง
คือเราหากินง่าย
หากินง่าย
และอีกอย่างคือเราเลี้ยงปลาเนี่ยเป็นสามารถที่จะต่อยอดได้เลยถ้าใครมาได้ที่ตรงนี้นะถ้าจะเลี้ยงปลาเนี่ยสามารถทำกินได้เลย
อ
แล้วเวลาหกืเดือนก็ขึ้นได้เลยเนี่ยปลาเนี่ย
ม อ่า
หกเดือนหกเดือนเราก็สามารถขายแล้วมีแพปลาเราไม่ต้องยุ่งเรื่องค่าใช้จ่ายจะมีทีมงานของเขามาเลยเราไปเราจะถึงเวลาขึ้นปลาขายปลาเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นให้เราเสร็จเราเรารับเงินอย่างเดียว
แล้วอากาศล่ะพี่อากาศ
อากาศดีมากเลยครับ
ใกล้น้ำ
บริสุทธิ์
ระหว่างใกล้น้ำกับไม่ใกล้น้ำพี่ว่าอากาศมันต่างกันไหม
ถ้าใกล้น้ำอากาศมันจะเย็นกว่าครับ
มันพัดพาความชุ่มชื้น
ใช่
จากลมเนี่ยมาสู่เรา
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือข้อดีนะท่านผู้ชมนะลองดูเอาละกันนะครับนี่นี่นี่พี่เดินไปอีกหน่อยหนึ่งพี่ตะเดินไปข้างหลังอีกนิดนึงท่านผู้ชมอ่าเดินเดินข้างหลังพี่ข้างหลังนี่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 พี่อ่าเดิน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 ไปทางนี้อ่าอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน
ครับ
หน้าบ้านของพี่เขาหันไปทางทิศตะวันตกนะท่านผู้ชมโอ้โหดาวเรืองนี่พี่ดอกนี่นะโอ้โห
ดอกไม้
แสดงว่าผม
สวย
ผมชอบในแปลงนี้ผมไม่ได้ชอบน้ำพี่ผมชอบดินดินนี่มันร่วนมันซุยรู้สึกว่าปลูกอะไรก็งามปลูกอะไร
งาม
อ่าปลูกอะไรก็อวบอั่นไปหมดเลยนะเพราะ
แล้วมะละกอนี่ก็ขึ้นออกลูกแล้วเนี่ยงามมากเลยเนี่ย
อ่า นี่พี่ที่ผมพาพี่ตะมาเดินชมเนี่ยเราขายที่ก็จริงเราขายบ้านก็จริงแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูบรรยากาศสิ่งแวดล้อมว่าดินมันเป็นยังไงน้ำมันเป็นยังไงต้นไม้มันเป็นยังไงเพื่อนบ้านเขาเป็นยังไงสภาพเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมสังคมมันเป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะพี่นะอ่ะอีกสักหน่อยหนึ่งพี่นี่นี่นี่ท่านผู้ชมลองดูแล้วกันห้าไร่เป็นที่น้ำสองไร่ครึ่งสองไร่อ่ะประมาณนั้นละกันที่เหลือก็เป็นที่ดินเอาละกันนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูเอาเนี่ย
กล้วยกล้วยกล้วยเล็บมือนางเลยครับ
กล้วยเล็บมือนางนะพี่นะ
กล้วยน้ำว้าทางโน้น
อ่า
มะพร้าวน้ำหอม
โอ้โหหลากหลายเนี่ยผู้ชมหมุนตัวให้ดูก่อนเนี่ยห้าไร่มันได้อย่างนี้เลยแล้วกัน
ครับผมปลูกไว้ให้หมดแล้วเนี่ยสามารถได้เก็บกินได้เลย
อ่ะพี่ต้าผมถามนิดนึง วัดหรือโรงเรียนแถวนี้มีไหม
มีครับผม
เป็นวัดอะไร
วัดไผ่มุ้ง โรงเรียนไผ่มุ้ง
ไผ่มุ้ง
ครับ
ไผ่คือต้นไผ่อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ
มุ้งคือมุ้งที่เรานอนกลางมุ้งกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
วัดไผ่มุ้ง
ครับ
บางปะมาสุพรรณบุรีห่างจากนี่ไกลไหมพี่
ไม่ไกลครับประมาณโลเดียวครับ
อ่า
เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยโรงเรียน
ถ้าบางคนนะไม่รู้ว่าบ้านพี่ตะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ให้จับพิกัดวัดไผ่มุ้งบางปะมาสุพรรณบุรีก็จะรู้เลยแล้วอบตนี่ไกลจากนี่ไหมพี่
วัด อบตอยู่ตรงวังน้ำเย็นนั่น
กี่โลพี่
ประมาณสองกิโลจากบ้านผมไป
อบตวังน้ำเย็นน่ะนะ
ครับผม
สองกิโลนะ
ครับผม
อ่าโรงเรียนก็มี
ครับ
เซเว่นเซเว่นเนี่ยพี่ใกล้สุดเท่าไหร่
เซเว่นนี่ประมาณ สี่กิโลมั้งมาขับล้ม
อ่าสี่กิโล
สี่กิโล
แล้วโชห่วยชาวบ้านนี่มีเยอะไหม
โชห่วยแล้วมีในหมู่บ้านนี่มีร้านใหญ่เลย
มีทั่วเลย
ใช่แล้วก็อีกอย่างแล้วตรงที่เลยทางนี้ไปตรงไผ่ปากแม่เส้นจะไปอู่ทองนี่นั่นก็ร้านใหญ่เลยแล้วก็ที่ที่ตรงดอนโกตรงนี้ก็ร้านค้าเยอะมากมีโรงสี
อ่า อื
ใกล้โรงสีอีกโรงสีข้าวข้าวถูกมากเลยข้าวสาร
ม แถวนี้นะพี่นะ
ครับผม
อ่านี่ท่านผู้ชมถือว่าคุ้มค่ามากพี่ตะเดี๋ยวคนมาหาพี่เขาชอบพี่เขาจะมาหาพี่เองนะ
ครับผม
พี่ตะมีอะไรฝากคนซื้อคนดูมั้งไหมชวนชวนมาดูที่เราหน่อยสิ
ลองมาเที่ยวดูลองมาอยู่ดูสุพรรณนี้ก็เจริญนะครับผมแล้วก็น้ำเรื่องน้ำผมรับประกันได้เลยครับน้ำไม่ท่วมที่นี่
อ่า ถนนหนทางเจริญ
ถนนเจริญแล้วก็ไฟแล้วมีมีกล้องตลอดเส้นทางกล้องวงจรปิดแล้วก็มีป้อมตำรวจ ที่นี่อยู่แล้วไม่มีเรื่องผู้ร้ายไม่ต้องกลัวเลยครับ
อ่ะลองมาดูแล้วกันนี่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับห้าไร่บางปะมาสุพรรณบุรีของพี่ตาแกนะครับขายอยู่แค่หกล้านจากเจ็ดล้านนะราคานี่พอมาคุยกันได้บ้างนะครับใครสนใจอย่าลืมนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ S I B O Y เลขแปดเป็น ไอ ดี ผมนี่แหละเป็นไลน์ผมนี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่จริงกันแล้วกันนะครับอ่าถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์พี่ตาให้แล้วก็มานัดเจอพี่ตาเอาแล้วกัน
ครับผม ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตามากนะครับขอให้พี่มีความสุขแล้วก็ขายที่ได้แล้วก็
ครับ ครับผม
มีท่านผู้ชมมีเจ้าของคนใหม่มาเขาเรียกว่าอยู่อย่างมีความสุขแล้วกัน
ครับผม
อ่ะขอบคุณพี่ตามากเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับเฮียบอย
สวัสดี สวัสดีครับ